เห็นหัวใจนี่ไหมคะ ตัวสีชมพูน่ะคือเธอค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันจับได้ว่าแกไปใจโยกที่ไหนแล้วก็นะ จะขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าถ้าเป็นสาวๆบ้านพริกเนี่ย ฉันโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าจับได้ ว่าแอบไปควงสาวอื่น หรือหนุ่มอื่น เหมือนที่ฉันเห็นในฝัน ทุกตาของฉันน่ะ จะจดจ้องเอาไว้ที่แก วันเนี้ย มีตัวอย่าง ของคนที่ตั้งใจจะดื้อ แล้วก็โดนลงโทษไปแล้วด้วย <laughs> เตรียมดูไว้ให้ดี ว่าถ้าดื้อแล้วก็ จะโดนอะไร
ฉันจะให้โอกาสแกสารภาพนะ ว่าทำไมถึงมีรอยลิปสติกอยู่บนแก้มของแกฮะฮะ เฮ้ยพูดสิ บอกมาสิ บอกมาทำไมทำไม ใช้ไม้มันไม่หนำใจอย่างแกน่ะมึงโดนนี่นี่สายเอ็มสายเอ็มนักเหรอฮะสายเอ็มสายเอ็มนี่นี่นะ ถ้ามีครั้งหน้าแล้วก็โดนหนักกว่านี้นะ
ไม่ตลก ฉันจริงจังอยู่ ได้ยินไหม จริงจังอยู่ ถึงคลิปจะดูตลกแต่จริงจังอยู่ แพนด้าตัวนั้นอะ โดนดีไปละจะบอกให้ บอกไว้เลยนะ ถ้ามีครั้งหน้า จะโดนเหมือนแพนด้าแน่ๆสายเอ็มนักใช่ไหมฮะ พวกสายเอ็มอะจะโดนอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ หืม ไม่อย่าวีน ไม่วีนกี่โมง ไม่บอกเคยวีนเด้อ ไม่ไม่เคยวีนเลยนะคะ มีครั้งไหนที่ไม่เคยวีนใส่เธอหรอคะไม่เคยค่ะ เอาอะไรมาเอาอะไรมาโอ้โหเสียใจ เสียใจจนเนอคิดดู ไม่ไม่เคยวีน คือเอาเอาจริงๆที่แบบคือไม่พูดปกติมันอาจจะดูน้ำเสียงเหมือนดุบ้างอะไรบ้างแต่แบบ คือขอให้รู้ไว้ว่าถ้าไมวีนอะ แปลว่ารักค่ะ จำไว้เลยนะคะ วีนเพราะว่ารักค่ะ เข้าใจไหมคะ พวกเด็กดื้อ อืม